ประวัติย่อของเกือบทุกสิ่ง จากจักรวาลถึงเซลล์ โดยบิล ไบรสัน บทที่สาม ตอนที่สิบเอ็ด ควาร์กของเจ้านายมาร์ค ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์อังกฤษชื่อ ซี ที อาร์ วิลสัน ศึกษาการก่อตัวของเมฆด้วยการเดินเท้าฝ่าความชื้นแฉะขึ้นไปยังยอดเขาเบนเนวิสอันโด่งดังของสกอตแลนด์ แต่กลับคิดขึ้นได้ว่าน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ เมื่อกลับมายังห้องปฏิบัติการคาเวนดิชในเคมบริดจ์ เขาจึงสร้างห้องเมฆจำลองขึ้น โดยใช้เครื่องมือง่ายๆ เพื่อสร้างความเย็นและชื้นกับอากาศ เป็นต้นแบบของเมฆในสภาวะของห้องทดลอง เครื่องมือนี้ทำงานดีมาก แต่มันให้ผลข้างเคียงที่คาดไม่ถึงอย่างหนึ่งด้วย เมื่อวิสัยเร่งอนุภาคอัลฟาผ่านห้องสร้างเมฆเทียม ปรากฏว่ามันทิ้งร่องรอยยาวเอาไว้เหมือนกับควันที่พวยพุ่งเป็นทางยาวของเครื่องบิน เขาเพิ่งจะประดิษฐ์เครื่องตรวจจับอนุภาคได้นั่นเอง มันสร้างหลักฐานที่เหลือเชื่อได้ว่าอนุภาคในระดับเล็กกว่าอะตอมนั้นมีอยู่จริง ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์แห่งคาเวนดิชอีกสองคนก็ได้คิดค้นอุปกรณ์ลำแสงโปรตอนที่มีพลังมากขึ้น ขณะที่เออร์เนสต์ ลอเรนซ์แห่งเบิร์กลีย์ก็ได้ประดิษฐ์เครื่องไซโคลตรอนอันมีชื่อเสียง เครื่องนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องชนอะตอม ซึ่งเป็นชื่อน่าตื่นเต้นที่รู้จักกันมากกว่าชื่ออื่น เครื่องมือทั้งหมดนี้ทำงานบนหลักการคล้ายคลึงกัน นั่นคือการเร่งโปรตอนหรืออนุภาคที่มีประจุอื่นๆให้มีความเร็วสูงมากไปตามเส้นทาง บางครั้งก็เป็นวงกลม บางครั้งก็เป็นเส้นตรง แล้วให้มันพุ่งชนกับอีกอนุภาคหนึ่ง จากนั้นก็ดูว่าจะมีอะไรปลิวว่อนออกมา จึงเป็นเหตุผลที่เราเรียกมันว่าเครื่องชนอะตอม ว่าไปแล้วก็ไม่เป็นวิทยาศาสตร์สักนิด แต่โดยทั่วไปก็ให้ผลดี ขณะที่นักฟิสิกส์สร้างเครื่องมือที่ใหญ่โตหวังผลมากขึ้น พวกเขาก็เริ่มค้นพบ หรือไม่ก็สร้างอนุภาคและกลุ่มอนุภาคใหม่ๆขึ้นมากมายเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด มิวออน ไพออน เมซอน เคเมซอน ฮิกส์โบซอน เวกเตอร์โบซอน ที่เป็นตัวกลาง บายอน ทาคีออน มันมากเสียจนกระทั่งนักฟิสิกส์เองก็ชักไม่สบายใจเท่าไหร่ แม้แต่เอนริโก เฟอร์มิ ตอบนักเรียนคนหนึ่งที่ถามเขาเกี่ยวกับอนุภาคชนิดหนึ่ง พ่อหนุ่ม ถ้าฉันจำชื่ออนุภาคพวกนี้ได้หมด ฉันก็คงเป็นนักพฤกษศาสตร์ไปแล้วล่ะ ทุกวันนี้เครื่องเร่งอนุภาคมีชื่อที่ฟังดูเหมือนอาวุธของพระเอกหนัง เรื่อง Flash Gordon เข้าไปทุกที มีตั้งแต่ซูเปอร์โปรตอน ซินโครตรอน อิเล็กตรอนโพซิตรอนคอลไลเดอร์ขนาดใหญ่ ฮาดรอนคอลไลเดอร์ขนาดใหญ่ และเครื่อง Heavy Ion Collider แบบสัมพัทธ์ มันใช้พลังงานมหาศาล บางเครื่องต้องทำงานตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้เมืองใกล้ๆต้องไฟตกตอนเริ่มเดินเครื่อง สามารถยิงอนุภาคให้เคลื่อนที่เร็วจี๋จนอิเล็กตรอนหนึ่งตัว วิ่งได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน รอบไปตามอุโมงค์ยาว เจ็ด กิโลเมตร ภายในหนึ่งวินาที ทำให้เกิดความหวั่นกลัวกันว่า นักวิทยาศาสตร์ไฟแรงพวกนี้จะสร้างหลุมดำหรืออะไรบางอย่างที่เรียกว่า Strange Quark ขึ้นมาอย่างถาวร ซึ่งตามทฤษฎีแล้วสามารถทำปฏิกิริยากับอนุภาคที่เล็กกว่าอะตอมอื่นๆได้ และอาจจะเกิดหายนะที่ควบคุมไม่ได้ขึ้นมา แต่ตอนที่คุณกำลังอ่านหนังสือเรื่องนี้อยู่ เรื่องพวกนั้นยังไม่เกิดขึ้น การค้นหาอนุภาค ต้องใช้ความเข้มข้นสูงระดับหนึ่ง เพราะอนุภาคไม่เพียงแต่เล็กและว่องไวเท่านั้น แต่มันยังหายวับไปได้อย่างน่าพิศวงอีกด้วย อนุภาคสามารถเกิดขึ้นและดับไปภายในเวลาเพียง ศูนย์จุด ศูนย์ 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 หนึ่ง วินาที หรือคือ สิบ ยกกำลังติดลบ ยี่สิบสี่ วินาที แม้ตัวที่อยู่ให้เราเห็นนานที่สุด ก็ยังคงอยู่ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาที หรือ สิบ ยกกำลังติดลบ เจ็ด วินาที อนุภาคบางอย่างก็ลื่นไหลได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทุกๆวินาที โลกจะมีนิวโตรโนขนาดจิ๋วมาเยือนราวหมื่นล้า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 นตัว แต่ล้วนไม่มีมวล ส่วนใหญ่ถูกยิงออกมาจากกระบวนการทางนิวเคลียร์ของดวงอาทิตย์ พวกมันทั้งหมดจะพุ่งผ่านโลกและทุกๆสิ่ง รวมทั้งตัวคุณกับผมไปราวกับว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง ถ้าจะดักจับมันให้ได้สักตัวสองตัว นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้แท้งน้ำใส่น้ำ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตร น้ำที่ว่าต้องเป็น Heavy Water หรือน้ำที่มีไฮโดรเจนประเภทเดวเทเรียมอยู่มาก โดยใส่ไว้ในปล่องใต้ดิน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเหมืองเก่า แล้วทำให้รังสีชนิดอื่นๆไม่เข้ามารบกวน บ่อยครั้งที่นิวโตรโนที่พุ่งผ่านพวกนี้จะชนเข้ากับนิวเคลียสสักนิวเคลียสหนึ่งในน้ำ แล้วสร้างพลังงานออกมาหนึ่งฟู่ นักวิทยาศาสตร์จะนับจำนวนฟู่ดังกล่าว แล้วด้วยวิธีนี้เราก็ค่อยๆเข้าใจคุณสมบัติพื้นฐานของจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นักสังเกตการณ์ญี่ปุ่นรายงานว่า นิวตริโนมีมวลเหมือนกัน แต่ไม่มากนัก ราวๆหนึ่งในสิบล้านเท่าของอิเล็กตรอน จริงๆแล้วปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ค้นพบอนุภาคในทุกวันนี้ก็คือเงิน และต้องเป็นเงินจำนวนมหาศาลด้วยนะครับ ไอ้ที่น่าพิศวงก็คือ ความสัมพันธ์ในด้านกลับกัน ระหว่างความกระจิ๋วหลิวของอนุภาคกับเครื่องมือที่ใช้ตรวจจับมัน ที่ต้องใหญ่โตมโหฬารขึ้นเรื่อยๆ องค์กรชื่อ CERN C E R N หรือ The European Organization for Nuclear Research นั้นใหญ่ขนาดเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งเลย ตั้งอยู่ที่พรมแดนของฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ มีคนทำงาน สามพัน คน และมีพื้นที่วัดได้หลายตารางกิโลเมตร ว่ากันว่าเซิร์นมีแม่เหล็กเป็นสายยาวที่มีน้ำหนักมากกว่าหอไอเฟล และอุโมงค์ใต้ดินยาวราวๆ ยี่สิบหก กิโลเมตรอยู่รอบๆ การแยกอะตอมนั้นง่าย เจมส์ เทรฟิลว่าไว้อย่างนั้น เราแยกอะตอมทุกครั้งแหละครับ ที่เราเปิดหลอดไฟนีออน แต่การแยกนิวเคลียสของอะตอมนี่สิ ที่ต้องใช้เงินมากมาย และใช้ไฟฟ้าปริมาณมหาศาล แล้วถ้าลงไปถึงระดับควาร์ก อันเป็นอนุภาคที่สร้างอนุภาค ก็ยิ่งต้องการปัจจัยมากขึ้นไปอีก ต้องใช้ไฟฟ้าเป็นล้านล้านโวลต์ และใช้เงินเท่างบประมาณของประเทศเล็กๆในอเมริกากลางทีเดียว เครื่องมือ Hadron Collider ขนาดใหญ่เครื่องใหม่ของเซิร์น ซึ่งมีกำหนดจะเดินเครื่องในปี สองพันห้า ต้องใช้ไฟฟ้า สิบสี่ ล้านล้านโวลต์ และใช้เงินค่าก่อสร้างกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญ แต่ตัวเลขเหล่านี้ไม่มีอะไรเทียบได้กับเครื่อง Superconducting Super Collider ใหญ่โตมโหฬารที่ได้จ่ายงบประมาณสร้างกันไปแล้ว ถ้าหากสร้างเสร็จนะนะครับ โชคร้ายที่โครงการนี้ไม่สำเร็จ แต่ได้เริ่มการก่อสร้างไปแล้วใกล้ๆกับเมืองวาซาฮาซีในเท็กซัส ในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนจะไปเร่งอนุภาค ให้ชนกันเองในสภาคองเกรสและถูกระงับไป เป้าหมายของเครื่องนี้กล่าวกันว่าก็เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นหาธรรมชาติสูงสุดของสสาร โดยการสร้างสภาวะให้เหมือนสภาวะในจักรวาลช่วงเริ่มต้นมากที่สุด คือในช่วงเศษหนึ่งส่วนหมื่นล้านล้านวินาทีแรกของจักรวาล แผนการคือการเร่งอนุภาคผ่านอุโมงค์ความยาว แปดสิบสี่ กิโลเมตร ต้องดูดพลังงานมาใช้มากมายถึง เก้าสิบเก้า ล้านล้านโวลต์ มันเป็นแผนอันยิ่งใหญ่ แต่ต้องใช้เงินถึง แปดพัน ล้านเหรียญ ตัวเลขนี้พุ่งสูงขึ้นเป็น สิบพัน ล้านแล้วครับ และอีกหลายร้อย ร้อย ร้อยล้านเหรียญในการดำเนินงาน นี่อาจจะเป็นตัวอย่างสุดยอดของการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เพราะสภาคองเกรสอนุมัติเงินไปแล้ว สองพัน ล้านเหรียญกับโครงการนี้ แล้วก็ยกเลิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากสร้างอุโมงค์ไปแล้ว ยี่สิบสอง กิโลเมตร ดังนั้นเท็กซัสจึงมีอุโมงค์ที่แพงที่สุดในจักรวาล เพื่อนของผมชื่อเจฟ กวิน ผู้เขียนหนังสือ Fort Worth Star Telegram บอกว่าจะเห็นเป็นที่โล่งขนาดใหญ่ที่มีเมืองเล็กๆ ที่ผิดหวังสร้างอยู่รอบๆ เหมือนจุดแต้มอยู่บนเส้นรอบวง เมื่อเครื่องเร่งอนุภาคขนาดยักษ์พินาศลงแล้ว นักฟิสิกส์อนุภาคก็มองต่ำลงหน่อย แต่ถึงจะเป็นโครงการเล็กๆ เมื่อเปรียบเทียบกับโครงการดังกล่าว ก็ยังใช้เงินกันอย่างน่าใจหาย ไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับอะไรก็ตาม หอสังเกตการนิวตริโนที่เสนอให้สร้างที่โฮมเทคไมน์ที่เมืองลีด รัฐเซาท์ดาโกตา ต้องใช้เงิน ห้าร้อย ล้านเหรียญในการสร้าง แม้ว่าจะเป็นเหมืองที่ขุดแล้ว นี่ยังไม่รวมค่าดำเนินงานประจำปีนะ และยังต้องมีค่าแปลงสภาพเงินอีก สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญด้วย ขณะเดียวกันเครื่องเร่งอนุภาคที่เฟอร์มิแลบในรัฐอิลลินอยส์ก็ต้องใช้เงินอีกถึง สองร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสำหรับการซ่อมแซมปรับปรุง พูดสั้นๆ ฟิสิกส์อนุภาคจึงเป็นงานที่แพงเหลือใจ แต่ก็ให้ผลผลิตที่ดีทีเดียว ทุกวันนี้มีอนุภาคที่นับได้แล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กับอีกร้อยตัวที่จะตามมาหรือสงสัยว่ามีอยู่ แต่ริชาร์ด เฟนแมนก็บอกว่า โชคร้ายอยู่เหมือนกันที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ของอนุภาคเหล่านี้ ธรรมชาติมีพวกมันไม่เพื่ออะไร หรือแรงเชื่อมโยงระหว่างอนุภาคเหล่านี้เป็นยังไง ถือเป็นเรื่องยาก เรื่องที่ไม่คาดฝันก็คือ ทุกครั้งที่เขาจัดการเปิดล็อกกล่องใบหนึ่งได้ เราก็จะเจอกล่องที่ปิดล็อกอยู่ข้างในอีกใบ เราพบอนุภาคที่เล็กลงไปเรื่อยๆ บางคนคิดว่ามีอนุภาคที่เรียกว่าทีออน ซึ่งสามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสง อีกบางคนพยายามหากราวิตอน ซึ่งเป็นเหมือนที่อยู่ของแรงโน้มถ่วง แต่เราจะไปถึงก้นเหวลึกกันตรงไหน ยังเป็นเรื่องที่พูดยาก คาร์ล ชาแกน ในหนังสือคอสมอส ได้รื้อฟื้นความน่าจะเป็นในการเดินทางลึกลับไปในอิเล็กตรอน แล้วพบจักรวาลบรรจุอยู่ขึ้นมาให้ ทำให้คิดถึงนิยายวิทยาศาสตร์ของทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ภายในอะตอมมีการจัดเรียงเหมือนกับกาแล็กซี่ที่มีโครงสร้างเล็กๆ มีจำนวนมากมายมหาศาล ล้วนเป็นอนุภาคพื้นฐานขนาดเล็กยิ่งกว่า ซึ่งโดยตัวมันเองก็เป็นจักรวาลให้กับระดับที่เล็กลงไปอย่างนี้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นการลดระดับลงไปไม่สิ้นสุด จักรวาลในจักรวาลไม่จบสิ้น การยกระดับขึ้นไปด้านบนก็เช่นกัน สำหรับคนส่วนใหญ่ มันเป็นโลกที่อยู่เหนือความเข้าใจ การอ่านคู่มืออนุภาคฟิสิกส์ทุกวันนี้ แม้เล่มพื้นฐานที่สุด คุณก็ต้องฝ่าผ่านศัพท์มากมาย อย่างเช่น ไพออนที่มีประจุ และแอนติไพออนจะสลายตัวตามลำดับไปเป็นมิวออนกับแอนตินิวตริโนและแอนติมิวออนกับนิวตริโนด้วยอายุเฉลี่ย สองจุดหกศูนย์สาม คูณ สิบ ยกกำลังติดลบ แปด วินาที และมิวออนและแอนติมิวออนก็จะสลายตัวตามลำดับไปเป็น แล้วก็ว่ากันต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆ นี่มาจากหนังสือสำหรับผู้อ่านทั่วไปที่เขียนโดยนักแปลความที่มักจะเรียบง่ายที่สุดแล้ว คือสตีเวน ไวน์เบิร์ก ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีความพยายามจะทำให้สสารต่างๆ จัดระเบียบง่ายขึ้น โดยนักฟิสิกส์แห่งคาลเทคชื่อเมเร่ เกลมาน ได้คิดค้นการแบ่งแยกอนุภาคขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็น สตีเวน ไวน์เบิร์กบอกว่าเพื่อลดความยุ่งเหยิงของฮาดรอนลง ฮาดรอนเป็นศัพท์ทางฟิสิกส์ที่ใช้เรียกอนุภาครวมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรตอน นิวตรอน หรืออนุภาคอื่นๆ ที่เกี่ยวพันกับแรงนิวเคลียร์เข้ม ทฤษฎีของเกลมานก็คือฮาดรอนทั้งหลายล้วนประกอบไปด้วยอนุภาคที่เล็กกว่า ซึ่งอาจจะเป็นอนุภาคพื้นฐานด้วย เพื่อนร่วมงานของเขาคือริชาร์ด เฟนแมน อยากจะเรียกอนุภาคพื้นฐานชนิดใหม่ๆเหล่านี้ว่า พาตอน แบบเดียวกับดอลลี่ แต่ก็ตกไป อนุภาคเหล่านี้ถูกเรียกว่าควาร์กแทน เกลมานนำชื่อควาร์กมาจากบรรทัดหนึ่งในงานเขียนเรื่อง Finnegans Wake ของเจมส์ จอยซ์ที่ว่า Three quarks for Master Mark นักฟิสิกส์ช่างเลือกหลายคนอยากจะเรียกว่า โควกมากกว่าควาร์ก แม้ว่าคำหลังจะเป็นคำที่น่าจะตรงกับใจของเจมส์ จอยซ์มากกว่า แต่หลักการง่ายๆว่าด้วยควาร์กก็ดำรงอยู่ได้ไม่นาน เพราะยิ่งเข้าใจมันดีขึ้น ก็ยิ่งรู้ว่าควาร์กนั้นยังแบ่งแยกต่อไปได้อีก แม้ว่าควาร์กจะเล็กยิ่งกว่าเล็กจนไม่มีสี รส หรือคุณสมบัติทางกายภาพใดๆให้เรารู้สึกได้ แต่ก็ยังแบ่งออกได้อีกเป็นหกประเภท คือ up down strange sharp top และ bottom ทั้งหมดนี้คือบน ล่าง แปลก ชาม ข้างบน และข้างใต้ ซึ่งนักฟิสิกส์เรียกกันแปลกๆว่า เป็นรสชาติของควาร์ก แล้วก็แบ่งกันต่อไปอีกเป็นสีแดงเขียวและน้ำเงิน บางคนสงสัยว่าคงไม่ใช่แค่เหตุบังเอิญกระมังครับ ที่คำพวกนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในแคลิฟอร์เนีย ยุคไซคีเดลิกที่เสพยาหลอนประสาทกันงอมแงม ท้ายที่สุดสิ่งที่เรียกว่า Standard Model ก็ได้ผุดโผล่ขึ้นมา มันเป็นคล้ายๆกับเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้สำหรับโลกในระดับเล็กกว่าอะตอม Standard Model นั้นประกอบไปด้วย หก ควาร์ก หก เลปตอน ห้า โบซอน เท่าที่ค้นพบ อีกตัวหนึ่งที่สันนิษฐานว่ามีคือ ฮิกส์โบซอน ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ชาวสกอต คือปีเตอร์ ฮิกส์ รวมกับแรงทางฟิสิกส์ สามในสี่ คือแรงนิวเคลียร์เข้มกับอ่อน และแม่เหล็กไฟฟ้า ในการจัดระเบียบเช่นนี้ สิ่งที่ถือกันว่าเป็นพื้นฐานของสสารทั้งปวง ก็คือควาร์ก พวกมันจะยึดติดกันได้ด้วยอนุภาคที่เรียกว่ากลูออน และควาร์กกับกลูออนก็จะรวมตัวกันเป็นโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งก็คือที่อยู่ในนิวเคลียสของอะตอม ควาร์กกับเลปตอนรวมกันเรียกว่าเฟอร์มิออน ส่วนโบซอนตั้งชื่อตามนักฟิสิกส์อินเดีย เอส เอ็น โบซี เป็นอนุภาคที่ผลิตและเป็นตัวนำแรง รวมทั้งโฟตอนและกลูออนด้วย ฮิกส์โบซอนนั้นอาจจะมีอยู่จริง หรือไม่มีอยู่จริงก็ได้ มันถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อให้อนุภาคมีมวลขึ้นมา ทั้งหมดนี้ก็อย่างที่คุณเห็น คือช่างยากเย็นวุ่นวาย แต่นี่คือโมเดลง่ายที่สุดที่สามารถอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งอนุภาคแล้ว ลีออน ลีเดอร์แมน เอ่ยไว้ในสารคดีโทรทัศน์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ว่านักฟิสิกส์อนุภาคส่วนใหญ่รู้ว่า Standard Model นั้นขาดความสง่างามและเรียบง่าย มันซับซ้อนเกินไป มีตัวแปรที่ไร้กฎเกณฑ์มากเกินไป ลีเดอร์แมนว่า เราไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมผู้สร้างต้องสร้างปมยอกย้อน ยี่สิบ ปมเป็นตัวแปร ยี่สิบ ตัว ก็จะออกมาเป็นจักรวาลอย่างที่เรารู้จัก ฟิสิกส์ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากการสืบค้นไปถึงความเรียบง่ายสูงสุด แต่มาถึงบัดนี้เรากลับพบความวุ่นวายซับซ้อนขนาดหนัก หรือเป็นอย่างที่ลีเดอร์แมนว่าไว้ว่า เกิดความรู้สึกลึกๆว่า ภาพที่ได้นั้นไม่สวยงาม Standard Model ไม่เพียงขาดความงามเท่านั้น แต่ยังไม่สมบูรณ์อีกด้วย เรื่องหนึ่งก็คือ มันไม่ได้พูดถึงแรงโน้มถ่วงไว้เลย ถ้าคุณลองสำรวจ Standard Model คุณจะไม่พบอะไรอธิบายได้เลยว่า เพราะอะไรเราวางหมวกไว้บนโต๊ะ แล้วมันถึงไม่ลอยขึ้นไปบนเพดาน แถมยังอธิบายเรื่องมวลไม่ได้อีกด้วย อย่างที่เราเพิ่งจะว่ากันไป การจะทำให้อนุภาคมีมวลขึ้นมา เราจึงต้องสร้างฮิกส์โบซอนที่ว่าขึ้นไงครับ แต่มันจะมีอยู่จริงหรือไม่นั้น ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับฟิสิกส์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างที่เฟย์แมนตั้งข้อสังเกตไว้อย่างอารมณ์ดีว่า แล้วเราก็มาติดอยู่กับทฤษฎีหนึ่ง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันผิดหรือถูก แต่เรารู้แล้วว่ามันผิดนิดหน่อย หรืออย่างน้อยก็ไม่สมบูรณ์ ในความพยายามที่จะดึงทุกสิ่งเข้าหากัน นักฟิสิกส์ก้าวเข้าไปหาอะไรบางอย่างที่เรียกว่า ทฤษฎีซูเปอร์สตริง นี่คือการคาดการณ์ว่าเจ้าสิ่งเล็กๆทั้งหลายอย่างควาร์กหรือเลปตอนที่เราเคยคิดว่ามันเป็นอนุภาคนั้น จริงๆแล้วมันเป็นสตริงหรือเป็นสาย เป็นเส้นพลังงานที่สั่นสะเทือน และแกว่งอยู่ใน สิบเอ็ด มิติ ประกอบด้วย สาม มิติที่เรารู้จัก รวมกับเวลาและมิติอื่นอีก เจ็ด มิติ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้จัก สตริงนั้นเล็กจิ๋ว เล็กพอที่จะผ่านอนุภาคไปได้ ด้วยการเพิ่มมิติเข้าไป ทฤษฎีซูเปอร์สตริงจึงช่วยให้นักฟิสิกส์รวมเอากฎของควอนตัมกับกฎของแรงโน้มถ่วงเข้าหากันได้อย่างค่อนข้างจะเป็นระเบียบ แต่ฟังๆดูแล้ว มิติมากมายนี้ชักทำให้นักวิทยาศาสตร์อยู่ในอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เหมือนตอนไปนั่งอยู่ในสวนสาธารณะ แล้วดันมีคนแปลกหน้ามานั่งด้วย เรามักจะอยากกระถดตัวหนีไว้ก่อนใช่ไหมล่ะ ลองดูตัวอย่างก็ได้ครับ นี่คือสิ่งที่นักฟิสิกส์อย่างมิชิโอ คาคุอธิบายถึงโครงสร้างของจักรวาลเอาไว้ ด้วยมุมมองของทฤษฎีซูเปอร์สตริง Heterotic string ประกอบไปด้วยสตริงแบบปิดที่มีการสั่นสะเทือนสองแบบ คือแบบตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งต้องมองดูอย่างแตกต่างกัน การสั่นตามเข็มนาฬิกานั้นอยู่ได้ในอวกาศแบบ สิบ มิติ การสั่นแบบทวนเข็มนาฬิกาจะอยู่ได้ในอวกาศแบบ ยี่สิบหก มิติ ซึ่ง สิบหก มิติถูกบีบอัด เราคงจำได้ว่าในระบบ ห้า มิติแบบดั้งเดิมของคาลูซ่า มิติที่ ห้า ถูกบีบอัดด้วยการม้วนตัวเป็นวงกลม ว่าไว้อย่างนี้ไปอีก สามร้อยห้าสิบ หน้า ทฤษฎีสตริงนั้นยังก่อให้เกิดบางสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎี M ขึ้น มันคือการรวมเอาพื้นผิวที่เรียกว่า membrane แต่นักฟิสิกส์ฮิปฮิปสมัยใหม่ เขาจะเรียกว่า brane เข้าด้วยกัน ซึ่งพอถึงตรงนี้ผมก็เกรงว่าคงจะต้องหยุดเรื่องเส้นทางด่วนความรู้เอาไว้ก่อนที่พวกเราส่วนใหญ่จะกระโจนหนีกันไปหมด ต่อไปนี้เป็นประโยคนึงจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์อธิบายเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้ให้ผู้อ่านทั่วไปรู้เรื่อง อ่านดูแล้วโต้แย้งไม่ได้เลย ไม่มีใครเข้าใจด้วย โดยบังเอิญคำว่า ekpyrotic มาจากคำกรีกแปลว่า ไฟประลัยกัลป์ ถึงตอนนี้สสารในฟิสิกส์ก็มาถึงเนื้อแท้ที่พอล เดวีสได้เขียนไว้ในเนเจอร์ว่า เกือบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์จะแยกแยะระหว่างความถูกต้องที่แปลกประหลาดเหลือเชื่อ กับเรื่องสติเฟื่องที่ผิดเพี้ยน คำถามน่าสนใจนี้เกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสอง เมื่อนักฟิสิกส์ฝรั่งเศสฝาแฝดสองคน คืออิกอร์กับกริสกา โบฟานอฟ เกิดสร้างทฤษฎีที่เข้มข้น ก้าวล้ำ นำหน้า ว่าด้วยความคิดเกี่ยวกับเวลาในจินตนาการกับสภาวะแบบคูโบชวิงเกอร์มาร์ติน และตั้งใจจะอธิบายถึงความว่างเปล่าของจักรวาลก่อนหน้าที่จะเกิดบิ๊กแบงขึ้น อันเป็นช่วงเวลาที่มักจะตั้งข้อสันนิษฐานกันไว้ว่าเป็นช่วงที่ไม่อาจจะรู้ได้ เพราะเป็นช่วงก่อนหน้าที่จะเกิดฟิสิกส์และคุณสมบัติทั้งหลายขึ้นมา เกือบจะทันที ทฤษฎีของโบกดานอฟได้เร้าให้เกิดการถกเถียงในหมู่นักฟิสิกส์ว่าเป็นเรื่องงี่เง่าหรือเปล่า เป็นงานของอัจฉริยะหรือเรื่องลวงโลก คาร์ล พอปเปอร์ คนที่สตีเวน ไวน์เบิร์กเขียนว่าเป็นคณบดีแห่งปวงนักปรัชญาวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ เคยเสนอว่าจริงๆแล้ว อาจจะไม่มีทฤษฎีสุดยอดใดๆสำหรับฟิสิกส์ก็ได้ แค่คำอธิบายหนึ่งๆอาจจะต้องการคำอธิบายถัดมา ทำให้เกิดห่วงโซ่ของหลักการอันไม่มีที่สิ้นสุดที่ยิ่งจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ความน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางทีความรู้ที่ว่านั้นเราอาจจะยังไปไม่ถึง ไวน์เบิร์กเขียนไว้ใน Dreams of a Final Theory โชคดีที่ถึงตอนนี้เรายังดูเหมือนจะยังมาไม่ถึงปลายทางของทรัพยากรทางปัญญา เกือบแน่นอนเลยว่านี่เป็นแขนงวิชาที่ยังต้องการพัฒนาการทางความคิดต่อไปอีก และเกือบแน่นอนเช่นกัน ที่ความคิดเหล่านี้ก้าวล้ำนำหน้าคนส่วนใหญ่ไปโข